สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กลอดช่องค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เพื่อนๆขอสูตรกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ แล้ววันนี้นะพลอยจะแชร์ไอเดียตกแต่งเค้กให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสด้วยค่ะ สูตรอร่อยและก็ทำง่ายเหมือนเดิม เราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้พลอยเลือกใช้กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีนะคะ เป็นกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษค่ะ การันตีคุณภาพ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก โดยเชฟชุมพล เชฟมิชลินสตาร์สองดาว และตอนนี้กะทิอร่อยดีเขามีกิจกรรมอยู่ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของกะทิอร่อยดี หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้ากล่องได้เลยค่ะพลอยจะเริ่มต้นทำเค้กชิฟฟ่อนใบเตยก่อนนะคะ ใช้ไข่แดงเบอร์สองค่ะ สองฟองน้ำตาล ห้าสิบ กรัม ใช้ตะกร้อมือนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จนน้ำตาลละลายดี พลอยแนะนำให้ใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะ จะละลายได้ง่ายกว่า พอน้ำตาลละลายแล้วนะ สีของไข่จะอ่อนลงแบบนี้ค่ะ ใส่กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีค่ะ ยี่สิบ กรัม น้ำเปล่า สี่สิบ กรัม น้ำมันรำข้าว ห้าสิบ กรัม ผสมให้เข้ากันเลยค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะ ใช้ผงใบเตย ห้า กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ให้แทนน้ำใบเตยเข้มข้นในส่วนของน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่แป้งเค้ก แปดสิบห้า กรัม ผงฟู หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะและผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนหมดเม็ดแป้ง ขั้นตอนนี้เพื่อนๆไม่ต้องผสมนานนะคะ เนื้อเค้กของเราจะเหนียวได้ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ พลอยจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อน มาตีไข่ขาวกันต่อเลยค่ะ พลอยใช้ไข่ขาวเบอร์สองนะคะ ทั้งหมดสองฟอง ตีสปีดกลางค่ะ พอเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่แบบนี้นะคะ ใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไป หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ถ้าไม่มีนะคะ ใช้น้ำมะนาวแทนได้ค่ะ ปริมาณเท่ากันใส่น้ำตาลทรายนะคะ สี่สิบ กรัม แบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ตีสปีดกลางไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอไข่ขาวของเราเริ่มฟู ก็ปรับเป็นสปีดสูงเลยค่ะ เราจะตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนได้ยอดอ่อน หัวใจของการทำชิฟฟ่อนต้องตีไข่ขาวให้ได้ยอดอ่อนค่ะ เค้กของเราก็จะนุ่มฟู แล้วก็ไม่ยุบตัว พลอยจะตีจนได้ยอดอ่อนแบบนี้เลยนะคะ ปลายของไข่ขาวจะงุ้มเป็นปากนกเหยี่ยวแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนำไปผสมกับส่วนแรกเลยค่ะ แบ่งใส่ประมาณสองครั้งนะคะ ครั้งแรกใส่ประมาณนี้ค่ะ ผสมแค่พอเข้ากัน พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลย ใช้พายค่อยๆนะคะ ตะร่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ปาดด้านข้าง เช็คก้นชาม ผสมด้วยความรวดเร็วนะคะ แต่เบามือ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าผสมนานนะคะ ไม่งั้นไข่ขาวที่เราตีจะฝ่อลง พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ เราไปเตรียมอบกันต่อเลย พลอยวอร์มเตาอบเอาไว้แล้วนะคะ วันนี้พลอยใช้ถาดขนาด สิบห้าคูณสิบเอ็ด นิ้ว นำกระดาษไขนะคะ มารองไว้แบบนี้ค่ะ เทเนื้อเค้กลงไปได้เลย ค่อยๆปาดส่วนผสมนะคะ ให้เรียบเสมอกันทั้งถาด เคาะไล่ฟองอากาศก่อนอบนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้ง นำเข้าอบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลม ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีค่ะ พอสุกแล้วนำมาพักในตะแกรงให้เย็นสนิทได้เลยเรามาทำซอสลอดช่องกันต่อเลยค่ะพลอยใช้กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม และอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของเมนูเค้กลอดช่องวันนี้ค่ะ คือกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตาอร่อยดี กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดสรรกลิ่นดอกไม้หอมถึง ห้า ชนิด แล้วก็อบควันเทียนแบบโบราณ ช่วยให้ซอสลอดช่องเข้มข้นหอมอร่อยมากๆเลยค่ะพลอยใช้กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตาอร่อยดี ห้าสิบ กรัม แล้วก็ใช้น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ขยำน้ำตาลมะพร้าวกับกะทิให้เข้ากันเลยนะคะ จนน้ำตาลละลายดี เปล่า หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ผสมผงวุ้นครึ่งช้อนชาค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ใส่น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าที่เราแช่ผงวุ้นไว้ค่ะ ใส่แป้งกวนไส้ สิบห้า กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จนหมดเม็ดแป้ง เสร็จแล้วนำไปกรองค่ะ ก่อนที่จะเปิดไฟกวนซอส คนผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ซอสของเราจะข้นขึ้นและเดือด พอเดือดแล้วนะคะ ใส่เส้นลอดช่องลงไปค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ซอสลอดช่องสำหรับไปราดตัวเค้กได้แล้วค่ะเค้กของพลอยเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะพลอยจะใส่แพ็กเกจทั้งหมด สาม แบบนะคะ ไว้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆทำขายค่ะพลอยจะตัดเนื้อเค้กนะคะ ตามแพ็กเกจที่จะใส่เลย แพ็กเกจแรกนะคะ เป็นกล่องพลาสติกทรงกลมค่ะ ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร พลอยจะใส่เนื้อเค้กชั้นแรกลงไปนะคะ พยายามกดให้แนบสนิทกับกล่องเลยนะคะ ใส่ซอสลอดช่องของเราตามลงไปได้เลย แล้วก็ใส่เนื้อเค้กลงไปอีกชั้นค่ะ ตามด้วยซอสลอดช่อง แล้วก็ตามด้วยเนื้อเค้กอีกชั้นแบบนี้ค่ะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งหมด สาม ชั้น แบบที่สองนะคะ เป็นกล่อง พี สามสิบเก้า ค่ะ ใส่เนื้อเค้กลงไปชั้นแรกเหมือนเดิม กดให้แนบสนิทกับกล่องเลยค่ะ แล้วก็ราดซอสลอดช่อง ตามด้วยเนื้อเค้กสลับกันแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อเค้กสองชั้น แบบที่สามนะคะ เป็นถ้วยขนาด สาม ออนซ์ ใส่เนื้อเค้กลงไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ราดซอสลอดช่องตามไป สลับเนื้อเค้กกับลอดช่องแบบนี้นะคะ จากนั้นนะพลอยจะนำไปแช่เย็นให้ซอสเซ็ตตัวค่ะ ประมาณ สามสิบ นาที เค้กของพลอยเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาแต่งเค้กให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสกันค่ะพลอยนำวิปปิ้งครีมนะคะ มาผสมสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะคะ มาบีบเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาล ปิดท้ายด้วยตุ๊กตาที่ทำจากช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย แบบที่สองนะคะ ใช้หัวบีบ หนึ่ง เอ็ม ค่ะ นำวิปปิ้งครีมนะคะ มาบีบ วนๆแบบนี้เลยให้เป็นต้นคริสต์มาส แล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลรูปดาวค่ะ เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเค้กลอดช่องใบเตย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหากะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลอยแนะนำกะทิอร่อยดีเลยค่ะ กล่องเดียวทำได้ทั้งเมนูคาวหวานเลย และขอแนะนำกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตาอร่อยดี เข้มข้นหอมนาน กล่องเดียวอร่อยได้ตามเอกลักษณ์ขนมไทยตำรับชาววังเลย เพื่อนๆสามารถหาซื้อกะทิอร่อยดีได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ พลอยฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ